สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำมือใหม่สายกลิ้ง ก็จะมาแนะนำในการเล่นลูกกลิ้งค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมถุงมือค่ะ กันมือด้านค่ะ สนับเข่ามีก็ดีค่ะ หาที่รองเข่าหนาๆ เวลาจับลูกกลิ้งก็จับให้มั่นค่ะ เก็บตูด โกงหลังไว้ค่ะ อย่าให้หลังแอ่นได้ เวลาเราโก่งหลังก็จะเก็บตูดไปในตัวค่ะ ก็ค่อยๆทิ้งหน้าขาไปข้างหน้า ดันไป เท่าที่เราไหว เวลากลิ้งกลับมาอย่านั่งทับส้นเท้าค่ะ จะเป็นการพัก ก็ ค่อยๆกลิ้งไปข้างหน้าค่ะ และก็อย่ากลิ้งไปแต่แขนแบบนี้ ส่วนมากมือใหม่ก็ จะกลิ้งไปเฉพาะแขนค่ะ ก็โกงหลัง เก็บตูดโกงหลัง ทิ้งหน้าขาไปข้างหน้า ดันลูกกลิ้งไปเล็กน้อย ไม่ต้องกดเยอะ มันก็จะกลิ้งไปโดยอัตโนมัติ เราก็กลิ้งเท่าที่เราไหวค่ะ ก็ค่อยๆกลิ้ง ตั้งขาให้มั่น แล้วก็เกร็งหน้าท้องให้ดีค่ะ จับลูกกลิ้งให้พอเหมาะ ล็อกข้อมือให้ดีค่ะ ค่อยๆกลิ้งไป ทิ้งหน้าขาไป เราก็จะทิ้งหน้าขาไปพร้อมกับโยกลำตัวของเราไปด้วยค่ะ กลิ้งไปเท่าที่เราทำไหว ถ้ารู้สึกตัวว่าหนักก็กลิ้งกลับมา ส่วนมากมือใหม่ก็จะกลิ้งแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะไม่ได้อะไรเลย เป็นแค่ออกกำลังแขนแค่นั้นเองค่ะ โกงหลัง ให้งอ ทิ้งหน้าขาไปพร้อมกับโยกลำตัวไปข้างหน้า กลิ้งไป แค่เท่าที่เราทำได้ค่ะ รู้สึกว่าตัวเราหนักก็เข็นกลับมา ล็อกข้อมือให้แน่นค่ะ อย่าให้หลังข้อมือเราแอ่น ไม่งั้นก็จะเจ็บข้อมือสะสมไปเรื่อยค่ะ ก็ลองฝึกกันดูนะคะ ก็ แรกๆก็ จับ ลูกกลิ้ง ให้ล็อกข้อมือให้ดีค่ะ ตั้งขาในท่าตั้งฉาก เรากลิ้งไปข้างหน้า แล้วก็กลิ้งกลับในท่าตั้งเตรียมกลิ้งค่ะ ก็โก่งหลังให้ดีๆค่ะ โก่งหลังให้งอ ทิ้งหน้าขาไป ถ้าเรา รู้สึกว่าเราฝึกมา 2-3 อาทิตย์ เราก็เข็นไปยาว เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ค่อยๆฝึกไปค่ะ เวลาเท่านั้นค่ะ ที่จะช่วยให้คุณเก่งและกลิ้งได้เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆค่ะ สู้ๆนะคะทุกคนมือใหม่สายกลิ้งทุกท่านค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ข้าวก็ฝึกอยู่ค่ะ สู้ๆค่ะ